ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่โอ๋พาสวยรวยแซ่บมาอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่โอ๋อยากกินก๋วยจั๊บยวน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 นะคะ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า วิธีการทำก๋วยจั๊บยวนของแม่โอ๋เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้มตีนไก่ไว้ค่ะ เอาแม่ใหญ่ลืมเปิดแก๊สไง อุ้ยลูกร้อน ไอเราใส่ตีนลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ
Okay.
นิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้ตีนไก่เปื่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการต้มก๋วยจั๊บกันต่อไปเราก็จะทำกระเทียมเจียวไว้นะคะ ตำเลยค่ะ ใช้ความรุนแรงนิดนึงนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอตีนไก่เปื่อยนะคะ เราก็จะมาเจียวกระเทียมกันค่ะ
Okay.
ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการเจียวกระเทียม ตัวจานฟาดบึ้มลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเจียวไปค่ะ ให้กระเทียมเราเหลืองหอมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราต้มตีนไก่ไปสักพักนึงนะคะ ตีนไก่มันยังไม่เปื่อยนะคะ เราก็จะมาใส่รากผักชี แล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไปนะคะ มันก็จะเปื่อยพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยค่ะ รากผักชี แล้วก็หัวไชเท้านะคะ เราใส่รสดีค่ะ ลงไปหน่อยนึงนะคะ ระหว่างต้มนะคะ มันก็จะมีฟองนะคะ เราก็จะช้อนฟองออก
Okay.
ตีนไก่ของเราก็ได้เปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ หมูบดค่ะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หมูยอค่ะ รอให้เดือด พอน้ำเราเริ่มเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เพิ่มรสดีค่ะ ฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วเราก็ชิมนะคะ เบาไฟลงค่ะ อืม โอเคเป๊ะค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นลงนะคะ เส้นนะคะ เส้นแม่ใหญ่โอ๋จะต้ม จะต้มไม่จนเส้นสุกนะคะ เราจะต้มไปแบบว่าเกือบสุก แล้วเราก็จะปิดไฟ แล้วเราก็จะปล่อยให้ให้เส้นมันสุกอยู่ข้างในนั้น โดยที่เราปิดไฟนะคะ มันจะทำให้เส้นไม่อืด แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้เส้นมันสุกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ในหม้อที่เราใช้ไฟอ่ะ นั่นแหละ มันจะทำให้เส้นมันอืดนะคะ เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอประมาณสักห้านาทีให้เส้นสุก เดี๋ยวเราก็ตักกินได้เลยค่ะ หลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะเอาฝาหม้อมาปิดให้มันระอุไว้ข้างในนะคะ ให้เส้นมันสุกอะค่ะ แล้ว แล้วเราก็จะมาเปิด
Wow.
นี่ค่ะ เส้นก๋วยจั๊บของเรา ไม่มีทางอืดนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่สุกเราก็ระอุอีกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ต้มก๋วยจั๊บญวนเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่กระเทียมเจียวค่ะ ใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่เยอะๆก็หอม หอมเยอะ ใส่เยอะหอมเยอะนะคะ อืม มันเลิศมากเลยค่ะ แล้วแม่ใหญ่ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะ น้ำปลาค่ะ พริกค่ะ พริกป่น โอ้ย น้ำตาลนะคะ แล้วแม่ใหญ่ไม่ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แม่ใหญ่ใส่มะนาว บีบมะนาวไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ เห็นไหมคะ มีสีสัน โอ้ my god มันเลิศมาก ค่ะโจ๊ด มันเยี่ยมมากเลยค่ะโจ๊ด เนี่ยมะนาวค่ะ ให้มันมีกลิ่นมะนาวหน่อยๆ ก็จะหอมค่ะ ถ้าเราใส่มะนาวมันก็จะหอมมะนาวนะคะ สูตรของแม่โอ๋ ใส่ผักบุ้งนาด้วย แล้วก็บีบมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราชิม ขอน้ำปลาอีกหน่อย แม่โอ๋เป็นคนกินเปรี้ยวหวานนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน หืม สีสันเลิศมากเลยค่ะจอร์จ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ เที่ยงแล้วค่ะ อื้อหือ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆเลย อร่อยไหมคะคุณป่า ป้าใหญ่ขวัญบอกว่าอร่อยค่ะ อืม รสน้ำค่ะ เส้นอูด้ง อืม มันเข้ากันมากเลยอ่ะ น้ำมะนาวอ่ะ หมูยองาดำก็เลิศเลิศ ไม่มีคำบรรยาย ซดน้ำร้อนๆเนาะ เส้นก๋วยจั๊บนะคะ ถ้าทำวิธีแบบแม่ยูอูเนี่ยไม่มีวันไม่มีทางอืดนะคะ เส้นจะพอดีเลยไม่อืด เย็นแล้วก็จะไม่อืดนะคะ ไหนลองตีนซิเปื่อยหรือเปล่า อื้อหือ อืม กำลังดี เปื่อยนะคะ เหงื่อแม่ มาแล้วเห็นไหม หมูยอสดน้ำ ชามเบลเลอร์เห็นไหม แป๊บเดียวหมด พรุ่งนี้เราจะตำป่าตำป่าแบบดงดิบเลยนะมีอะไรใส่ลงไปให้หมด เหงื่อไหลคอยย้อย อื้อหือ อร่อยไหมป้าป๋า อร่อยจริงๆค่ะ ใช่สมอยาก แป๊บเดียวเป็นไงล่ะก็นี่ไงล่ะ วันนี้แม่ใหญ่โอ๋ก็ขอตัวไปก่อนนะคะเผื่อจะมีชามสอง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่โอ๋ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ